คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้องมาล่ากันนะครับจากคลิปการสุ่มรอบที่แล้วนะครับ 100,000 เพชรนะครับได้น้องมาล่ามา3ดาวนะผมค่อนข้างจะพอใจนะครับเพราะว่าผมได้ตัวอื่นมาด้วยนะ ตอนนี้ลูกกวาดผมก็หมดแล้วนะครับอัพได้แค่เลเวล50นะครับส่วนผง skill ก็อัพถึงเลเวลแค่47เองนะครับ skill ของน้องครับจะสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับโดยการปล่อยลาวาออกมานะครับศัตรูนะครับจะได้ buff นะครับเป็น buff การ burn นะครับส่วนเมื่อน้องออก skill นะครับน้องจะ buff อัตรา critical นะครับให้แก่ทีม2ตัวนะ status นะครับเพิ่มอัตรา critical 25% นะครับนาน8วินาทีนะครับความเสียหายนะครับจากลูกตุ้มนะครับ 14.6% ความเสียหายจากลาวานะครับ 25.6% นะครับ ความเสียหายจากลาวานะครับเสียหายนะครับ 44.8% นะครับทุก 0.5 วินาทีครับนาน6วินาทีนะ ถือว่าเป็นการ burn ที่แรงอยู่นะครับเนี่ย น้องหมาล่านะครับเป็นสายจู่โจมนะส่วนมากสายจู่โจมนะครับจะใส่เป็นลดความเสียหายนะส่วนผมนะครับจะใส่แบบนี้ครับจะใส่เป็นโจมตีล้วนนะครับ ออฟรองนะครับเดี๋ยวผมจะเน้นไปทางลดความเสียหายครับ นี่ครับ ลดความเสียหายก็ประมาณ 13% นะครับแนะนำนะครับออฟรองลดความเสียหายครับประมาณ 20% ขึ้นไปนะสำหรับสายจู่โจมนะครับเพราะน้องเป็นตัวรับ damage นะส่วนผมหาได้มาเท่านี้นะครับก็ใส่เท่านี้ก่อนนะ
A few moments later.
เดี๋ยวเอาน้องหมาล่านะครับมาลง PVE ก่อนนะครับมาตะลุยด่านตีมอนนะครับ skill ของหมาล่านะครับจะเน้น buff cri ให้แก่ทีมนะครับที่มีอัตรา cri สูงๆนะครับผมเลยเอาลูกเกดมาลงนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวดูทีธรรมดาก่อนนะครับ ทีธรรมดาก็ฟาดลูกตุ้มไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดู skill น้องนะครับนี่ครับจะฟาดนะครับแล้วก็ลาวาขึ้นมานะแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับจากการ burn นะครับนี่ครับ โอ้โหถือว่าแรงอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมใช้แค่ skill ของมาล่านะครับเคลียร์มอนได้สบายๆเลยนะ เมื่อกี้นะครับน้องนะครับ buff ให้ลูกเกดด้วยนะกับเพียวนะครับ buff critical นะครับ มาครับ นี่ครับ ฟาดเข้าไปครับนี่ครับ เกิดการ burn นะครับ Burn แรงอยู่ครับเนี่ย burn ที่ 2,000 4,000นะถือว่า burn เยอะมากนะครับ ผมว่าตัวนี้น่าปั้นอยู่นะครับเนี่ย เลเวลตันใส่ลดความเสียหายเยอะๆผมว่าเป็นตัวแท้งแล้วก็เป็นตัวทำ damage ได้ดีนะครับแถมเพิ่มอัตรา critical ให้แก่ทีมด้วยนะ 25% ถือว่าเยอะมากนะครับ มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเอาน้องมาลง PVP กันนะครับ ทีมที่ผมจัดนะครับผมตัวโฮลี่โบลี่นะครับมาล่านางฟ้าทะเลลูกเกดแล้วก็เพียวนะครับ ผมจะเอาให้น้องมาล่านะครับ buff ให้ลูกเกดแล้วก็นางฟ้าทะเลนะ เพิ่มความแรง critical ในแก่ทีมนะครับ ฝ่ายตรงข้ามน่าจะเป็นทีมพาเฟ่นะตัวที่ปิดน่าจะเป็นสลามเซอร์เบตนะครับ จากที่ผมเดานะ ใช่แล้วครับฉลามคาเฟ่จริงด้วย มาครับโอ้โหน้องไม่ได้ skill ต้องใส่ cool time มากกว่านี้นะเนี่ย cool time ของผมไม่ได้ใส่มาเลยนะครับเนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวรอรอบที่2นะครับ ผมว่า cool time ประมาณสัก8น่าจะพอดีนะ นี่ครับน้องฟาดนะครับแล้วก็ burn คุกกี้ฝั่งตรงข้ามนะครับนี่ครับ burn อย่างนานเลยนะประมาณ7วิอ่ะนี่ครับ <laughs> burn รัวๆเลย แล้วก็มันจะเพิ่มนะครับ critical นะครับให้นางฟ้าทะเลแล้วก็ลูกเกดด้วยนะครับทำให้ฝ่ายเราครับโจมตีแรงขึ้นนะมีโอกาสติด cri ได้มากขึ้นนะครับ ให้ฟาดไปทีนี้ฟาดไป ดูการ burn เพื่อนๆ burn ที 2,000 1,000 อ่ะถือว่าเยอะอยู่นะครับเนี่ย โอเคเหลือ2ตัวแล้วนะครับชนะแบบใสๆนะรอบนี้ แต่ผมว่า cooldown สักประมาณ 8% น่ะถือว่าดีนะให้หมาล่าออกก่อนนะครับเมื่อกี้เหมือนว่าจะออกไม่ทันนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมนะครับ เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ นี่ครับ damage ก็ประมาณ 300,000 นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ แต่นางฟ้า damage OP จัดนะครับสงสัยจะได้ buff cri นะครับจากหมาล่าไปนะ เดี๋ยวผมจะเอาน้องหมาล่านะครับมา combo กับทีม stun ดูนะครับ เนื่องด้วย skill ของน้องหมาล่านะครับมันจะเพิ่ม critical นะครับให้แก่คุกกี้ฝ่ายเรานะ ผมจะเอามา buff ให้นางฟ้านะครับให้นางฟ้านะครับโจมตีแรงขึ้นนะครับ บวกสมบัติลูกกวาดลูกอมด้วยนะครับที่มันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ buff cri นะ เดี๋ยวมาดู damage ของนางฟ้ากันนะครับว่าจะ OP ขนาดไหนนะ มาครับกล้าหาญไปชนนะครับ ตามด้วยเสือ อามอนล็อกนะครับ หมาล่าควาดไปแล้วก็ buff cri ไอ้นางฟ้าครับนี่ ปิวเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับติดการ burn ของหมาล่าด้วยนะครับผมว่าเหมาะมากนะครับสำหรับทีม stun นะเน้น buff critical นะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยสำหรับคุกกี้หมาล่านะครับน่าปั้นมาก เดี๋ยวมาดู damage กันนะครับ damage เท่าไหร่เอ่ยผมว่านางฟ้าทะเลนี้ damage OP นี่ไงนางฟ้าทะเล damage ทะลุล้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับน้องหมาล่านะครับเป็นคุกกี้ตัวหนึ่งนะครับที่น่าปั้นมากนะถือว่ารอบนี้ทางเกมนะครับได้อัปเดตมาเพราะว่า2ตัวนี้โหดอยู่นะครับหมาล่ากับทวิตลีนะครับเหมาะมากครับสำหรับการลงด่านแล้วก็ PVP นะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ